คันมื้อนั้นเจ้าบ่เลือกอ้าย เจ้าคือสิสบายกว่านี้เนาะ
คันตอนนั้นเจ้าอยู่กับคนอื่น ป่านนี้คือสิได้เป็นคุณนาย คือสิบ่ทุกข์คืออยู่นำอ้าย ลูโตนเด้นอ มื้อพาเจ้ากินข้าวจั้มแจ่ว ก็ขอบคุณหลาย ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปา หนึ่งคำถามที่ยังค้างคา ซอยตอบให้อ้ายชื่นใจแน่ เจ้าอายไผบ่ ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่นอ ที่มีแฟนจนๆ คืออ้า